หนึ่งข้าวเหนียวจ้ำกินฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บอกกิมจิ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้นะคะแม่โอสิพาเพื่อนๆมาเบิงนะคะแม่โอสั่งของอ่าจากน้องคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะแม่โอสิเอามาให้เพื่อนๆเบิงนะคะ ว่ามีอย่างแน่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิงของที่แม่โอสั่งมาจ้า นี่จ้าของที่แม่โอสั่งมานะคะ อันที่แม่โอสั่งมาก็มีก๋วยจั๊บเนาะค่ะก๋วยจั๊บอุบลอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ นี่จ้า แม่โอมากินจ้ะแม่โอก็จะสั่งมา อันนี้แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ ของเขาดีจริง ๆ ค่ะแซ่บอีหลีค่ะ นี่จ้ะ สั่งมาทั้งหมดยี่สิบห่อนะคะคุณนะ ถุงนี้ก็ ก๋วยจั๊บเหมือนกันนะคะ ใครที่อยู่ที่นิวแคลิโดเนียนะคะ สั่งได้กับน้องจินเด้อจ้ะเด้อน้องจิน ที่อยู่เมืองยอนะคะ คนขายเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ นี่นะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากก๋วยจั๊บอุบลนะคะ แต่ของเขาอร่อยนะคะ จะมีต้มกินเหมือนมาม่าเลยนะคะ เดี๋ยวแม่โอเซฟให้กินนะคะ มือใดบ้าง เฮ้ยก็จะมีซองสำเร็จมีเครื่องปรุงสำเร็จข้างในนะคะ มีหอมเจียวมีเส้น เดี๋ยวจ้ะแม่โอสั่งมาตุนไว้นะคะ เยอะๆเลยคืออยากกินยามใดก็เอาออกมาต้มกินเนาะจ้ะแต่น้องเพิ่นก็เฮ็ดอ่า อันนี้น้ำจ้ะนี่จ้ะ กิมจิจ้ะ แล้วก็ปลาร้าสับนะคะ เนี่ย อืมหนึ่งข้าวเหนียวจ้ำกินฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะน้องเขาก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ นี่จ้ะ ปลาร้าปลากระดีนะคะ ปลาร้าปลากระดีสับประสัน อันนี้กิมจิ นะคะ อันนี้เอาเอาเอาตามความเป็นจริงคือแม่โอยังบ่เคยกินกิมจิจ้ะ <laughs> แม่โอจะเอามาชิมเบิ่งนะจ๊ะว่าเป็นจังไดว่าแซ่บบ่จะมากินกับ มาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ เดี๋ยวมื้อใดว่างจะเฮ็ดคลิปมาม่าเผ็ดเกาหลีกินกับกิมจิให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะจ๊ะเนาะ ปลาร้าสับนะคะ อันนี้กิมจินะคะ อันนี้ ก๋วยจั๊บอุบลนะคะ ตัวหนังสือกลับกันบ่เนาะจ้าใส่กล่องหน้าเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะไม่ได้ค่าโฆษณา กินติดมือ <laughs> เดี๋ยวจะใส่กระปุกนะ เดี๋ยวจะใส่กระปุกเอาไว้ เดี๋ยวคุณสาสิเป็นลมไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกิมจิซิมเนาะค่ะเนาะว่ารสชาติจะเป็นจังไดแม่โอบ่เคยกินจ้ะแม่โอบ่เคยกินอีหลีนี่คือครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกจะมาชิมกิมจิให้เพื่อนๆดูนะคะ จะว่าเชยก็เชยนะ ยอมรับความจริงค่ะ เพราะว่ายังบ่เคยกินอีหลีจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปแกะ เดี๋ยวเฮาแกะเบิ่งนี่เนาะจ้ะเนาะอืมตัดอย่างนี้เดี๋ยวค่อยใส่โหลเอา น้องเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ อืม หอมจ้ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วย
Elle est là-bas depuis un moment. Je pense qu'il faudra aller lui parler. Je vais y aller. Tu devrais profiter du dernier jour de la fête du chalet. J'ai déjà repéré une attraction intéressante de tir à la corde en fromage. Alors vas-y.
ลมนะคะ ลมพัดกระดิ่งกลิ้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 งนะจ๊ะเด้อ
Pourquoi je ne pas? Mais qui a dit que tu
เนี่ยเดี๋ยวเราสิมาซิมกัน
Je sais à quel point tu es attaché à cet endroit et c'est l'une des raisons pour lesquelles tu es si cher à mon cœur et que tu seras toujours.
มาซิมกันว่าสิเป็นรสชาติจั่งใดแซ่บบ่
Et c'est tellement frustrant. Je sais au plus profond de mon cœur que cet endroit représente beaucoup pour moi, mais aussi pour tout le monde.
ครั้งแรก
Le passé est ce qui fait qui nous sommes aujourd'hui.
อืม
Je rêverais juste de pouvoir le partager avec plus de personnes. Eh bien, puisque tu en parles, j'avais bien pensé à quelque chose.
โอ เค เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นิดๆ
Nous faisions un spectacle pour un grand chez moderne, pas de laser,
เปรี้ยวเค็มเผ็ดนิด
pas de boîte à rythme et tout le temps
ๆ อันนี้บอกกิมจิ
simplement
<laughs>
Moi?
อืม
Tu as une voix magnifique et Daisy joue de la guitare, n'est-ce pas? Oui.
สมพอเขาเจ้ากินกับ
Et moi, je me captiver un public.
คนเกาหลีเขากินกับของปิ้งย่างเนาะจ้ะเนาะแซ่บจ้ะ
Tous les tickets sont
แซ่บเด้อจ้ะน้องจีน ได้รับของแล้วนะคะ
C'est d'accord.
พี่โอกำลังชิมเลยจ้า แซ่บจ้ะแซ่บปลาร้าสับยังบ่เปิดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้หนึ่งข้าวเหนียวไอ้มาข้าวเหนียวกินกับปลาร้าสับ เดี๋ยววันหลังค่อยกินให้ดู อืมวันนี้กินคิมกิมจิก่อน อืมน้องมารีบังโทษครับคลิปเนี่ยไว้แค่นี้นะจ๊ะ อร่อยมากจ้ะน้องจินจ๋า กิมจิ อร่อยอร่อยจ้าแซ่บๆจ้า เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้า